ออกมาข้างนอกแดดร้อนจัดมากเลยค่ะเพื่อนๆดูแสงสิคะ แต่ไม่ว่าเราจะร้อนขนาดไหนอะแพนก็คิดว่าเอาอยู่ค่ะ ก็คือเราจะต้องมีหมวก มีร่ม <laughs> ที่สำคัญเราต้องกันแดดด้วยนะคะ กันแดดตัวหนึ่งที่แพนบอกเลยว่าต้องใช้นะคะ ตัวนี้สำหรับคนผิวแห้งและผิวธรรมดานะคะ เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกสี่เหมือนกันนะคะ เอาอยู่นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะสำหรับคนผิวแห้งสวยเวลาบรรยากาศดีไหมเออแต่ร้อนจัดมาก ตัวนี้นะคะสำหรับคนผิวธรรมดาและผิวมันนะคะ ผิวผสมได้หมดเลย ตัวนี้ เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกสี่นะคะ กันได้ สิบสอง ชั่วโมง ยาวนานมากๆเลย เขากัน ยู วี เอ UVB แสงสะท้อนและมลภาวะเป็นเกราะป้องกันให้เรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะร้อนไหนนะคะ ก็เอาอยู่ค่ะ บรรยากาศสวยไหมล่ะคะ นี่สวนสนที่ไหนล่ะแถวไม่บอก <laughs> อย่าลืมนะคะ ไปจัดมาดูแลตัวเองเพื่อให้หน้าเราไม่ดำนั่นเองตาหยีแล้วไปแล้วนะ มาบอกเคล็ดลับความงามให้เพื่อนๆล่ะ ถ้าสนใจก็ไปปักหมุดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ปักหมุดเอาไว้แล้วไปหยิบได้เลยจ้า